สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่นี่มันส่งมา ที่อยู่นะ หนึ่งสองสามสวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวัน หรรษาหมาสนุกนะครับ ประจำในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนหนึ่งปีชวดนะ วันนี้สามารถทำการมงคลได้นะครับ จะออกรถ ขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านเล็กๆนะครับ สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงนะ ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้จะได้ตรงกับในดวงชะตานะครับ โอเค <coughs> ดวงชะตาประจำในวันนี้นะครับสำหรับในเรื่องของความฝัน ผู้ที่ฝันในขึ้นเจ็ดค่ำ นะครับ ในดวงชะตาความฝัน ดีหรือร้ายจะเป็นจริงตามคำทำนายนะ เพราะฉะนั้นคุณฝันอย่างไรก็ได้อย่างนั้น นะครับ ฝันได้ว่าได้เงินคุณก็ได้เงิน ฝันว่าคุณมีปัญหาอุปสรรคก็มีไปตามนั้น ด้วยเช่นกันนะ เพราะฉะนั้นฝันให้ดีเข้าไว้นะครับ สำหรับผู้ที่นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันเสาร์ จะเกิดความเศร้าโศกเกิดโรครำคาญแลบ่ดีนะครับสระหัวใหม่ในวันเสาร์ดี ตัดผมใหม่ในวันเสาร์ดี ตัดเล็บวันเสาร์เจ็บป่วย ทาน้ำมันในวันเสาร์สัพพะปาสิทธิแลด้วยเช่นกัน นะครับ มาถึง เสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เซียมซีประจำในวันนี้ได้ใบที่สิบสองนะ โชคชะตาของท่านในช่วงนี้เนี่ยนะครับ สถานการณ์เต็มไปด้วยความยากลำบาก ท่านจะต้องจัดการทุกอย่างด้วยความระมัดระวังรอบคอบ นะทำอะไรโดยความไม่ประมาท นะครับ ให้ท่านเนี่ยนะจะต้องถอยกลับมาตั้งหลักก่อน และทบทวนในสิ่งต่างๆให้ละเอียดถี่ถ้วน นะถึงจะปลอดภัยในดวงชะตาของคุณ แล้วก็ในเรื่องของสิ่งที่ท่านคาดหวังในช่วงนี้นะครับ ในช่วงนี้ยากที่จะสำเร็จ นะ เพราะฉะนั้นจะต้องอดทนไปก่อนนะ ในเรื่องของความรักในช่วงนี้คุณต้องใช้ความ อ่อนน้อมความอดทน จึงจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆในด้านของความรักไปได้ ธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้จะพบกับปัญหา นะ ขอให้ท่านใช้ความอดทน นะครับ แล้วก็เลือกใช้จังหวะเวลาที่ดีนะอย่างเหมาะสมจะดีที่สุด ในเรื่องของการงานเนี่ยยังไม่สามารถหางานทำได้ทันที นะครับ ในเรื่องของคะแนนสอบก็ เพียงแค่ค่อนข้างดีนะ ถือว่าสอบผ่าน ในเรื่องของคะแนนสอบนะครับ โอเคนะ ในดวงชะตาสำหรับ วันนี้นะครับ มาพูดถึงสีก่อน สีที่ควรเว้นในวันนี้นะครับ ก็คือ สีเขียว นะ สีเขียวไม่ดีประจำวันนะครับ สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีม่วงฟ้าแดงชมพูสีดำ สีที่ดีสุดก็คือสีฟ้าน้ำทะเลนะครับ แล้วก็สีชมพูได้นะ อัญมณีก็คือเพชร นะครับ เพชรอะไรก็แล้วแต่นะ เพชรลิเกก็ได้นะครับ ใส่ไป นะ ก็ถือว่าเสริมในเรื่องของโชคลาภ นะครับ หรือถ้าคุณจะมีเพชรจริงคุณก็ใส่ไปเถอะนะ ตามสบาย ทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศเหนือ แล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้ นะ เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับ โอเค มาพูดถึงนะดวงชะตาตามวันสำหรับคนที่ไม่ดีก่อน คนที่ไม่ดีเลยก็คือคนที่เกิดในวันพุธกลางวัน นะ การเสี่ยงโชคการพนันก็ไม่เป็นผลดีมีเรื่องขาดทุนเสียหาย การเจรจาต่างๆก็มีปัญหาอุปสรรค นะครับ ในวันนี้เป็นวันที่ไม่ค่อยดีสำหรับคุณ ต้องระวังนิดนึงนะครับ นิ่งเข้าไว้เป็นการดีในดวงชะตา สำหรับคนที่ดีที่สุดเลยก็คือคนที่เกิดในวันศุกร์ คนเกิดในวันศุกร์เนี่ยแฮปปี้มาก การเงินการทองความรักนู่นนี่นั่นดีไปสักทุกเรื่อง นะ เพราะฉะนั้นคนเกิดในวันศุกร์ ชาวราศีพฤษภชาวลัคนาราศีตุล นะครับ ให้คุณยิ้มเข้าไว้ นะ ยิ้มทั้งวันนำโชคลาภมาให้คุณเป็นไปในทิศทางที่ดี นะครับ เออ นะ ถ้าคุณมีความกังวลมีความทุกข์ใดๆก็แล้วแต่ หรือนอนไม่ค่อยหลับ นะ คุณใช้วิธีนี้นะฮะอาจารย์ อย่างที่อาจารย์ใช้มาเนี่ย เวลาคุณนอนกลางคืนเนี่ยให้คุณนอนยิ้ม คุณนอนยิ้มสักพักนึงเดี๋ยวคุณหลับเองอ่ะแล้วคุณก็จะมีความสุขง่ายนิดเดียวเองไม่ต้องไปกินยา นะครับแก้โดยการนอนแล้วก็ยิ้มเข้าไว้นะมีความสุขดีนะต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับคนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยคุณจะมีความมั่นคง นะหรืออาจจะมีที่ดินที่อยู่อาศัยนะครับใหม่ๆได้แบบรวดเร็วแบบปุบปับ นะ ที่ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นที่ยอมรับในสังคม ด้วยเช่นกันนะครับในดวงชะตาของคุณต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้คุณอาจจะต้องใช้ความอดทน นะคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาต่างๆที่จะต้องใช้ความชำนาญนะความเป็นระเบียบเรียบร้อยซึ่งส่วนใหญ่คุณจะหนัก มีอุปสรรคหรือเหนื่อยกับคนที่เป็นผู้หญิงมากกว่าในดวงชะตาของคุณ นะครับต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารนะคนเกิดในวันอังคารเนี่ยถือว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือ นะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่จากมิตรที่ดี ในดวงชะตาคนที่ช่วยเหลือคุณเนี่ยก็เป็นคนที่พูดจาอาจจะตรงๆนะพูดไม่ค่อยเพราะบ้างแต่ก็ให้การช่วยเหลือคุณดี ในดวงชะตาต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับดวงคุณเนี่ยให้ระวังในเรื่องของด้านสุขภาพ โรคพยาธิต่างๆนะให้ระวังเกี่ยวข้องกับการระบบการได้ยินได้ฟัง นะครับกระเพาะอาหารลำไส้ นะสมองตับ ไว้นิดนึงนะในดวงชะตา แล้วก็วันนี้นะครับคนเกิด คนเกิดวันเสาร์เนี่ยให้คุณระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ คุณอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ โอเคต่อมาคนที่เกิด ในวัน เสาร์นะคนเกิดในวันเสาร์เนี่ยถือว่าวันนี้คุณอาจจะมีความคิดมากวิตกกังวลนะครับทั้งปัญหาทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่ที่ประดังประเดเข้ามา แม้กระทั่งคนรอบข้างเนี่ยก็นำเรื่องเนี่ยมาให้คุณคิด อยู่เสมอด้วยเช่นกัน นะครับต่อมาคนที่เกิดในวัน พุธกลางคืน นะถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณในดวงชะตา นะครับก็ถือว่าดีนะคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน นะครับ โอเคมาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในดวงชะตาเลยนะครับ ปรากฏการณ์ผ่าดาว today ดวงในวันนี้นะจากที่ดูมาทั้งวัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของอิทธิพลของดวงดาวนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลเสียหายอะไรที่ร้ายแรงมากจนเกินไป นะครับนอกนั้นเป็นนิสัยสันดานของคนล้วนๆนะครับ บางทีเดินทางไปนะ เจอเพื่อนเจอหน้าคนนี้รู้สึกว่าไม่ชอบขี้หน้าเลยบางคนเดินเจอกันเอ้ยรู้สึกทำไม ดีกับคนนี้เหลือเกิน นะรู้สึก มีเมตตาใจอ่อนรู้สึกดีอันเนี้ยมันแล้วแต่นิสัยของคน นะเพราะฉะนั้นก็พยายามคิดดีทำดีพูดดีเข้าไว้ นะครับแต่จะเป็นการดีในดวงชะตาของคุณ นะก็คือคุณให้อย่างไรคุณก็ได้อย่างนั้น มันเป็นธรรมดานะครับในดวงชะตา แล้วก็คนที่ดีที่สุดอย่างที่บอกคนที่เกิดในวันศุกร์ ถือว่าคุณจะมีโชคลาภและความสำเร็จในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเข้ามา ที่ดี คนเกิดวันอาทิตย์ด้วย คุณมีโอกาสในเรื่องของทรัพย์สินด้วยนะครับ คุณสามารถเสนอโครงการงานโปรเจกต์หรือปิดยอดขายได้ ก็ถือว่าดีในดวงชะตาของคุณ นะครับ โอเค มาพูดถึงตามลัคนาราศีกันอย่างรวดเร็วเลยนะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาในเรื่องของการงานชาวลัคนาราศีเมษงานของคุณ ก็ยังถือว่าเป็นปกติ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคใดๆมากมาย นะครับ แต่ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยยังอยู่ในภพวินาศ ทำอะไรเนี่ยไม่เต็มที่ไม่ได้ดั่งใจ ในดวงชะตา มีขีดจำกัด นะ เพราะฉะนั้นให้คุณอดทนรอคอย นะครับ รอจังหวะโอกาสและเวลาที่ดีที่เหมาะสม ในช่วงนี้อังคารยังไม่ได้เรื่องอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามใจเย็นๆเข้าไว้ ค่อยเป็นค่อยไปในดวงชะตา ส่วนในเรื่องของ การ เงินนะครับ ดาวศุกร์นี่ก็ยังเป็นเกษตรวันนี้การเงินดีความรักดี นะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ โอเคต่อมา ชาวลัคนาราศีพฤษภ ราศีพฤษภวันนี้งานดี มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะครับ มีคนให้ความ เคารพยำเกรงคุณในเรื่องของการงาน นะ ส่วนในเรื่องของการเงินก็ยังเก็บไม่ค่อยอยู่ ด้วยเช่นกัน นะครับ งานของคุณเนี่ยอย่างที่บอกก็ยังดีอยู่แต่เงินเนี่ยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของรายจ่าย นะ ในด้านของความรักคนรักคู่ครองก็ช่วยเหลือคุณดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ราศีเมถุนในเรื่องของงานเนี่ยดาวพระพฤหัสบดีก็อยู่ในภพ มรณะ ดวงคุณเนี่ยระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย นะครับ การงานคุณก็อาจจะมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น มีเกณฑ์การเดินทาง ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับ ก็ยังเก็บเงินไม่อยู่ ความรักก็ยังไม่ค่อยดี นะครับ วันนี้ดวงคุณเนี่ยก็ ไม่ค่อยดีนักนะ จันทร์พฤหัสเป็นแปดนะครับ เกณฑ์พิทุบาท ใจเย็นๆเข้าไว้นะ ต่อมา ชาวลัคนาราศีกรกฎ ราศีกรกฎเนี่ยรู้สึกว่า ดวงคุณเนี่ยจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจ หงุดหงิด นะครับ กับตัวคุณเองหรือในเรื่องของความรักอะไรก็แล้วแต่ นะ เอ่อ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆนะครับ ดาวพระพฤหัสบดีเล็งคุณเนี่ยนะ ถือว่าคุณจะได้คู่ นะครับ ที่ดีมีบุญ แต่ก็ต้องดูด้วยว่าดวงคุณพื้นดวงเดิมเนี่ยคุณเป็นอย่างไร นะครับ ดาวพฤหัสบดีคุณให้คุณหรือให้โทษ นะ ช่วงเนี้ย ได้คู่ดี นะ พระถือว่าเป็นพระดี นะ เดี๋ยวพอห้าธันวาเสาร์มา <laughs> ไม่รู้ลูกผีลูกคนนะนะ เออ พระกับโจรเนี่ยก็ดูให้ดีๆแล้วกันในเรื่องของความรักของคุณนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ชาวราศีสิงห์เนี่ยในดวงชะตาเนี่ยในด้านของ การงานวันนี้ถือว่าโดดเด่นมาก วันนี้ให้ออกสื่อสังคมการติดต่อประสานงานนู่นนี่นั่น ดีเลิศประเสริฐศรีอย่างมาก นะครับแต่การเงินก็ยังเก็บเงินไม่อยู่มีรายจ่ายมากด้วยเช่นกัน ในด้านของความรักเนี่ยก็ถือว่าดีอยู่นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยดาวพุธอยู่ในภพการเงินหมายถึงคุณได้เงินจากงาน วันนี้ให้ระวังในเรื่องงานคุณจะมีปัญหามีเรื่องเสียเงินเสียทอง นะครับ นะในดวงชะตาคุณแต่ในเรื่องการเงินก็ถือว่า บวกลบกบหนี้ได้มาถือว่าเป็นโชคลาภคุณก็มีรายจ่ายรออยู่ ด้วยเช่นกัน นะเพราะฉะนั้นในอิทธิพลของดาวพระราหูอยู่ในภพสู่พระ นะครับโดยตำแหน่งได้ให้ระวังปากคุณเป็นส่วนใหญ่ ของชาวราศีกัน นะครับปากเป็นเหตุ <laughs> เป็นเหตุเป็นเหตุ <laughs> ต้องระวังในเรื่องของปากนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ราศีตุลในเรื่องของงานเนี่ยนะครับวันนี้ก็ถือว่าจะมีงานมีการให้ทำเต็มที่ นะครับการเงินก็ยังเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นักแต่คุณก็จะมีโชคลาภมีความสุข วันนี้ชาวราศีตุลเนี่ยนะครับ คุณก็จะมีเรื่องที่ดีๆเข้ามา แฮปปี้ ชาวลัคนาราศีตุลวันนี้ให้คุณยิ้มทั้งวัน นะยิ้มนะ ใครพูดดีก็ยิ้มใครไม่ชอบก็ยิ้มเนี่ยนำโชคลาภมาให้คุณ นะคุณลองทำได้เลยนะถือว่าดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ราศีพิจิกในดวงคุณเนี่ยนะครับในดวงชะตาเนี่ยอย่างที่บอกต้องระวังการเป็นเมียน้อยเป็นสำคัญความรักของคุณเนี่ยก็ลึกลับซับซ้อน ปิดบังซ่อนเร้น <laughs> ของแต่ละคน ไม่เหมือนกันนะนะ แต่วันนี้งานนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองวันนี้เงินทับตัวเป็นโอกาสที่ดีในดวงชะตาของคุณได้อย่างรวดเร็วเลย นะครับ แล้วก็ในเรื่องของงานของคุณเนี่ยก็ต้องระวังความเสียหายแต่คุณก็สามารถแก้ไขปัญหาในสิ่งต่างๆไปได้ ในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ราศีธนูวันนี้ถือว่าก็ได้เงินเป็นปกติ นะครับก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายระวังในเรื่องของผลประโยชน์ นะอาจจะมีปัญหาอุปสรรค นะครับ วันนี้ก็ถือว่า รายจ่ายก็ยังเยอะอยู่นะชาวราศีธนูนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ราศีมังกรเนี่ยวันนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนให้มาก นะครับสุขภาพร่างกายก็จะดีขึ้นในระดับหนึ่ง นะในดวงชะตาของคุณ โอเค ในเรื่องของงานก็ยังพอไปได้ นะครับแต่ให้ระวังในเรื่องของเอกสารเป็นสำคัญ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุมนะครับชาวราศีกุมในดวงชะตาของคุณ ในเรื่องของงานเนี่ยวันนี้ถือว่าจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือที่ดี การเงินยังมีเกณฑ์การรายจ่ายระวังเจ็บป่วยไม่สบาย นะครับในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนดวงคุณเนี่ยในเรื่องของการเงินวันนี้ถือว่าการเงินดี นะครับได้รับการสนับสนุนมีเงินเข้ามามีรายได้เข้ามานะมีสปอนเซอร์ต่างๆเข้ามาถือว่าดีในดวงชะตา ส่วนในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยถือว่าจะมีความรับผิดชอบ มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ นะครับความรักก็ยังไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นักเพื่อนฝูงก็ยังไม่ค่อยได้เรื่องด้วยเช่นกัน ในดวงชะตาของคุณนะ โอเค อันนี้ครบแล้วสิบสองราศีนะครับเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ดูให้เพิ่มเติม นะ ว่าดวงชะตาคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ใบที่หนึ่งนะครับ ใบที่สอง ใบที่สาม นะให้เวลาสิบวินะครับแล้วคุณก็เลือกไพ่นะเริ่ม เจ๊กหมูชาชี หมูฉีหวยเก่าจับ <laughs> เอา แต่มันไม่ส่งมาเราชื่อที่อยู่ อ๋อชื่อที่จะส่งด้วยครับ ชื่อ ที่อยู่จะส่ง ครับ โอเคสำหรับคนที่เลือก ไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ฟแปดถ้วยนะครับรู้สึกว่าคุณมีเกณฑ์การเดินทางการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงการเดินทางไกล นะครับในดวงคุณเนี่ยอารมณ์คุณรู้สึกว่ามักจะเบื่องาน นะอยากอยู่คนเดียวอยากเข้าวัดทำบุญนิ่งสงบ นะบวชไม่สึกอะไรเงี้ย <laughs> <laughs> หลบหลีหลีกหนีความวุ่นวายต่างๆ ในเรื่องของการเงินเนี่ยครับก็ยังพอที่จะมีใช้อยู่บ้างนะ ในด้านของความรักเนี่ยจะมีความผิดหวังในเรื่องของความรักมีเกณฑ์การพัดพัดพรากกันนะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ฟับ สองไม้เท้านะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของงานเนี่ยการนำเข้าส่งออกเนี่ยถือว่าเป็นผลดี นะครับ ในเรื่องของการงานเนี่ยนะ การเงินก็จะมีผลกำไรที่ดีเข้ามานะครับ ความรักมีโอกาสได้พบ คู่ครองคนรักด้วยเช่นกัน นะ โอเค ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ฟับ สิบถ้วย Happy Ending นะ ถือว่าคุณจะมีความสุขในครอบครัวนะในดวงชะตา การงานเนี่ยนะครับ ความคาดหวังสิ่งใดแล้วก็จะประสบผลความสำเร็จ ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดีมากนะครับ ความรักเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดี จะมีคนเข้ามาขายขนมจีบคุณ <laughs> พูดถึงขนมจีบนะนะ เออมันจะมีรถมาวิ่งขาย นะ ตามหมู่บ้านตามบ้าน นะครับ มันจะมีรถวิ่งฟัก จานตามไม่ทันมาทีหนึ่ง ไม่รู้ขายของเนี่ยวิ่งขับรถมอไซค์นะวิ่ง <laughs> วิ่งหนีตำรวจ มาแต่พวก <laughs> ไม่ทันหรอก ไปแล้ว ขายของอะไรกัน จะรีบวิ่งไปไหน โอเคนะ ก็ขอทุกคนโชคดีและมีความสุข นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ